เอาละนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา เอ่อจัด tierlist ของไอเทมของเหล่า carry นะครับ โดยจะประกอบไปด้วยไม่เทพอย่าออกก็คือ เอ่อออกได้นะครับ แต่ว่าจะเล่นยากมากๆ แล้วก็ออกได้แต่เล่นยากก็คือออกได้ แต่ว่าก็จะเล่นลำบากนิดนึง แล้วก็อันที่สามก็คือออกได้แต่เล่นยากก็คือออกแล้วอาจจะเล่นลำบากนิดนึงครับ แล้วก็จะมีออกสะก็คือออกได้ทุกเกมครับ ออกเลยก็คือออกได้หลาย ๆ เกมครับ ส่วนออกได้ก็คือออกได้แค่บางเกม ส่วนออกไม่น่าได้ลงไปก็คือไม่ต้องออกนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือห้ามออกทุกกรณีครับ ไม่ว่าจะกรณีไหนก็ตาม ห้ามออกเด็ดขาดครับ มาอย่างแรกก็คือ Spear of Longinus โดย Spear of Longinus นั้นจะมีพลังโจมตีอยู่ที่ แปดสิบ หน่วย ลด cooldown อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็พลังชีวิต ห้าร้อย ครับ ถือว่าเป็น stat ที่ดีนะครับสำหรับเหล่า carry สำหรับผมก็อาจจะอยู่ในระดับออกได้แต่เล่นยากนิดนึง เพราะว่าอาจจะมันจะไม่ได้เจาะเกราะโดยทีเดียวครับ มันจะได้เจาะเกราะแค่ หกสิบ แล้วก็ต้องตีถึง สี่ ครั้งครับ ถึงจะได้เจาะเกราะครับ แถมเจาะเกราะแค่ ห้า วินาทีเท่านั้นครับ แถมมี cooldown ในการเจาะด้วยนะครับ แต่ว่า cooldown มันสั้นครับ ประมาณ ศูนย์จุดสาม วิเท่าทารอนครับอามาพูดถึงทารอนดีกว่า ไอเทมสุดเทพของเรา carry ทุกตัวเลยนะครับ ก็เอาออกได้ทุกตัวครับ ยกเว้นพวกอีลิน อันนี้อย่าหาออกครับไวโอเลตเหรอ เทลก็พอออกได้นะครับ ถ้าสมมติว่าตีรัวพอ สั้นๆเลยครับ ขอแค่ตีสามวิเนี่ย ก็คือภายในหนึ่งหนึ่งเอ้ย ขอแค่ตีสามทีภายในหนึ่งวิครับ แค่นั้นเลยครับ ออกได้เลยคุ้ม มันจะ มันจะสร้างความเสียหายกายภาพเท่ากับ แปดเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี ศัตรูนะครับ ออกซะ แล้วก็จะมีเครสเอ่อเครสซันติ เอ่อ เอาไปว่าเรียกว่าดาบความแรงคีแล้วกันครับ ก็จะให้พลังโจมตีมากถึง หนึ่งร้อย หน่วย และที่สำคัญได้ความเร็วเคลื่อนที่ สามถึงสี่สิบห้า หน่วยด้วยนะครับ เป็นเวลา หนึ่งจุดห้า วิ มีผลเฉพาะฮีโร่ระยะไกล ซึ่งไอ้คำว่า skill ติดตัวเนี่ยครับ ผมขอเดาว่าต้อง critical ก่อนครับ ถึงจะได้ความเร็วเคลื่อนที่ ซึ่งก็ให้ตั้งแต่ สามถึงสี่สิบห้า ครับ ก็ตามเลเวลว่าแหละ เลเวลสูงสุดก็ได้ สี่สิบห้า หน่วย ซึ่งสำหรับผม สี่สิบห้า หน่วยเนี่ย มันก็เกือบเทียบจะเท่ากับการออกรองเท้าชิ้นเล็กแล้วนะครับ เอ้ยไม่สิ มากกว่ารองเท้าชิ้นเล็กเล็กน้อยครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ จัดไปเลยครับ ออกซะ ออกได้ทุกตัวครับ เพราะว่าอัตราคริ อัตราคริสำคัญสำหรับ carry มากครับ แล้วก็มีความแรงคริมากถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับทำให้จากคริที่แบบคูณ damage ไป สอง เท่าก็เป็น สองจุดสี่ เท่าครับ ต่อมาก็เป็นมุรามาสะ อ่า อันนี้เรามาพูดถึงมุรามาสะ Morning Star เล็ก แล้วก็ Morning Star ใหญ่กันก่อนนะครับ โดย สาม ไอเทมนี้เจาะเกราะเหมือนกันครับ แล้วก็ออกแล้วทับกันนะครับ อ่า แต่ผมบอกไปก่อนนะ ถ้าสมมุติว่าออก สอง อย่างนี้เข้าทับกันเนี่ยครับ ไอ้นี่จะแสดงผลเหนือกว่าไอ้นี่ครับ เออ นั่นแหละ โดยที่ Morning Star ก็อยู่ในระดับออกได้ครับ ออกซะ Morning Star ก็จะคล้ายๆกับ เอ่อโบเคนไม่ใช่โบเคนเขาเรียกว่าอะไรมูรามาสะนะครับ สองตัวนี้เหมือนกันครับ ต่างกันแค่อันนึงจะมีอัตราคลิอีกอันนึงจะเป็นพลังโจมตีครับ ขึ้นอยู่กับดวงครับ แต่สำหรับผมผมเชียร์มูรามาสะมากกว่าครับ เพราะมันราคามันถูกกว่าเกือบพันหนึ่งนะครับ ตัวอันนี้ก็ออกได้เหมือนกันครับอ่าออกเป็นชิ้นเล็กก่อนนะครับ ไม่แนะนำให้ขึ้นแบบคือ Morning Star มันจะมีส่วนผสมหลักอยู่สามอย่างใช่ไหมครับ แนะนำให้ออกอันนี้ก่อนครับ อย่าไปหาออกอย่างอื่นครับ จะได้เจาะเกราะมากถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แถม stack ที่ได้ก็ไม่ได้น่าเกลียดด้วยครับ มีทั้งพลังโจมตีถึง สี่สิบ และมีความเร็วในการโจมตีอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถามว่าพลังโจมตี สี่สิบ นี่เยอะไหม ก็เยอะเกือบเท่าแม่มันนะครับ ดูสิเนี่ย ต่างกันแค่สิบ ต่างกันแค่สิบหน่วยครับ ต่อมาก็คือไอเทม The Beast หรือก็คือไอเทมดูดเลือด ที่จะให้พลังโจมตีมากถึง หนึ่งร้อย และที่สำคัญก็จะได้ดูดเลือดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่ามันก็แค่นั้นแหละครับ ส่วนราคาเหรอ ใช้ได้ครับ พอใช้ได้ เกือบเท่าไอเจาะเกราะชิ้นเล็กครับ แต่สำหรับผมความคุ้มค่าในการออกแค่อยู่ในระดับออกได้ดีกว่าครับ คือพอออกได้นะครับ แต่ว่าออกไม่น่าได้ดีกว่า อ่ะล่ะต่อมาก็เป็นโบเคน ไม่ใช่โบเคน เอ่อ โอมิอาร์มนะครับ โอมิอาร์มก็คือเมื่อใช้ skill ปุ๊บ จะเพิ่มพลังโจมตีใช่ไหมครับ อันนี้สำหรับผมนะ ผมว่ามันออกได้ครับ แต่ว่า carry บางตัวเท่านั้นครับ อย่างเช่นเทลก็พอออกได้นะครับ skill หนึ่ง ยิงปุ้ม หรือว่าไวโอเลตอะไรเงี้ย ก็คือพอออกได้ครับ แล้วก็มี Solid Sting Solid Sting ก็คือ หมดปัญหาในกรณีที่เราต้องออกรองเท้าต้านสถานะเลยครับ สองอันนี้มันทับกันนะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะเลือกไปออกรองเท้าตีไวแทนก็ได้ครับ แล้วก็มาออก Solid Sting ทำให้เรา ได้โบนัส เอ่อ ทำให้เราได้โบนัสในการเคลื่อนที่ เอ้ยไม่ใช่ ทำให้เราได้โบนัสในการต้านสถานะครับ โดยส่วนตัวผมว่า สามอย่างนี้ ออกได้ครับ ออก ออกซะด้วย เอ้ยแต่ Solid Sting ผมว่าอยู่ในระดับออกเลยดีกว่าครับ แล้วก็ carry บางตัวอาจจะไม่โดนต้านสถา เอ่อ ไม่โดนสถานะเยอะขนาดนั้นครับ ด้วยความที่มันยิงไกล ก็อาจจะไม่ต้องออกเกมก็ได้ครับ แล้วก็อ่า อันนี้เลย ผมพูดถึงอันนี้ก่อน เดี๋ยวขอมาเปรียบเทียบกับ เอ่อ ไอเทมการเวทสองอย่างนี้นะครับ ก็คือ Meridian Octroid กับ เอ่อ เกาะเขียวไกอานะครับ โดยสองไอเทมนี้จะมีคุณสมบัติเหมือนกัน ก็คือกันเวทได้เหมือนเหมือนกันนั่นแหละครับ ถามว่าออกซ้อนกันได้ไหมครับ ได้นะครับ แต่ว่าคุณเป็น carry ครับ ไม่ควรครับ ไม่ควรอย่างยิ่ง เอ่อ แล้วก็ เอ่อ ไอสองไอเทมนี้ครับ ออกได้ทุกเกมเลยครับ ทุกเกมที่มี mage นะครับ แต่ส่วนใหญ่เขาก็มี mage กันอยู่แล้วล่ะ หนึ่งถึงสองตัวขึ้นไปครับ ส่วนไอเทมเนี้ยสำหรับผมนะ อยู่ในเกณฑ์ออกได้ครับ มันไม่น่าออกขนาดนั้นนะครับ เพราะว่ามันกันเวทไม่สุดด้วย แต่ damage ไม่สุด ส่วนอันนี้ก็ ออกไม่น่าได้ครับ อย่าไปหาออกเลยครับ ตัดเลือดไร้สาระ ส่วนอันนี้ก็เหมาะกับไอเทม carry บางตัวจริงๆครับ อาจจะอยู่ในระดับออกได้นะครับ ออกพอได้ มันให้พลังโจมตีมากถึง สองร้อย หน่วยก็จริง แต่ว่า สองร้อย หน่วยสำหรับ carry ผมว่ามันจิ๊บจ๊อยอะครับ เพราะว่า carry มันเน้น base attack ตัวเองเป็นหลัก แล้วแบบสมมุติว่า late game ยิงสัก หนึ่งพัน อะไรเงี้ย แล้วออกอันนี้เพิ่มมาก็ตีแรงขึ้นอีกแค่ สองร้อย เองครับ ซึ่ง สองร้อย ในราคาเกือบ สามพัน นะครับ ผมว่าไม่คุ้มครับ อ่า แล้วก็มาพูดถึงไอเทมนี้กันดีกว่า เป็นไอเทมที่ผมบอกเลยว่าผมค่อนข้างชอบเลยครับ ก็จะประกอบไปด้วยความเร็วโจมตี อัตรา critical แล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่ ความเร็วเคลื่อนที่ให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ อัตรา critical ให้ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความเร็วโจมตีให้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าไม่เพิ่มพลังโจมตี แต่ว่าถ้าเราเป็น skill แบบ active นะครับ เมื่อเรา active ไปปุ๊บ ระยะการโจมตีเราจะเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร หรือเปล่าผมไม่รู้ แล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ทำให้ kite ได้ครับ โดยที่จะมี cooldown อยู่ที่ หกสิบ วิ แล้วก็การโจมตีปกติจะสร้างโบนัสความเสียหายกายภาพ ห้าสิบ นะครับ ในทุกมี cooldown ศูนย์จุดสามห้า ก็เกือบเท่าทารอนนะครับ แต่ฮีโร่ระยะไกลจะมีผลสองค่า เพราะฉะนั้นก็คือเทียบเท่ากับ หนึ่งร้อย ครับ สำหรับผมผมว่าอาจจะอยู่ในระดับเอ่อออกได้นะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ได้เหมาะกับการออกขนาดนั้นหรอก แต่ผมชอบเป็นการส่วนตัวเลย โอ้โห The Aegis The Aegis เป็นไอเทมป้องกันที่ให้เกราะเยอะที่สุดในเกมนะตอนนี้นะครับ ก็คือ สามร้อยหกสิบ หน่วย แล้วก็มี mana ถึง สี่ร้อย แล้วก็มีลด cooldown อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมสำหรับผมถือว่าออกได้อยู่นะครับ สำหรับ carry ที่ต้องการ cooldown เยอะๆ แต่ก็ไม่ค่อยมีกันหรอก แล้วก็จะมีดาบสายฟ้านะครับ ดาบสายฟ้าก็อยู่ในระดับออกได้ครับ เป็นดาบที่ไม่มีอะไรเลยครับ เผลอๆผมว่าสองอันเนี้ยเทียบกับทารอน เอาสองเอาแต่ไอเทมนี้เทียบกับทารอนเนี่ยเทียบไม่ติดเลยครับ มันคล้ายๆกับทารอนนั่นแหละ แต่สำหรับผมมันเน้นดวงมากเกินไปครับ อาจจะอยู่ในระดับออกได้ก็พอละ ปัจจุบันไม่ไม่น่ามี carry ตัวไหนที่แนะนำให้ออกเป็นพิเศษแล้วครับ อาจจะมีอาเลนแต่ว่าอาเลนไม่ใช่ carry ครับ เพราะฉะนั้นข้ามก่อน แล้วก็จะมีเคียวกันตายครับ เคียวกันตายออกได้ทุกเกมครับ สลิสติงสลิสติงนี่สำหรับผมอยู่ในระดับออกเลยนะครับ อ่า เอ้ยไม่ใช่สลิสติงเขาเรียกว่าอะไรนะ Infinite Call ครับ โดยที่สองไอเทมนี้จะมีคุณสมบัติที่คล้ายกันก็คือเพิ่มความเร็วโจมตี เพิ่มอัตราคีแล้วก็เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ครับ แต่ว่าสลิสติงจะให้เยอะกว่า แต่ว่าไอ้นี่จะให้ความเร็วเยอะกว่าครับ ความเร็วในการโจมตี ซึ่งความเร็วในการโจมตีนั้นให้มากสูงถึง ห้าสิบบวกสามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสำหรับผมถือว่าเยอะใช้ได้ครับ แล้วก็ธนูดูดเลือด ธนูดูดเลือดก็ออกได้ทุกเกมนะครับ แต่ว่าบางเกมนี่ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้โดน damage เยอะก็ไม่ต้องออกก็ได้ครับ ก็จะให้พลังโจมตีเกือบ หนึ่งร้อย ก็คือ เก้าสิบ ครับ ถือว่าใช้ได้ แล้วก็มีอัตราคีถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีอัตราดูดเลือดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเมื่อกดไปปุ๊บ ก็จะได้อัตราดูดเลือดเพิ่มอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ รวมกับอันเก่าก็เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ รวมกับพวกเซตไอเทมพลังแฝง rune ผมว่าก็ได้เอใช้ได้ครับ แล้วก็ต่อมาก็ Broken Spear Broken Spear สำหรับผมนะ มีแค่บางตัวจริงๆครับที่ออกได้ เพราะอะไรครับ ผมแนะนำว่า carry ควรจะออกเป็นเจาะเกราะเปอร์เซ็นต์เพราะอะไรครับ carry ต้องเป็นตัวกันบ้านครับ แล้ว creep late game ส่วนใหญ่เนี่ยเกราะมันหนาครับ Broken Spear เนี่ยเจาะไม่เข้าหรอกครับ เพราะฉะนั้นอยู่ในระดับไม่เทพจริงอย่าออกครับ Tail อ่ะมันออกได้อยู่หรอก แต่ว่า late game ยังไงก็ต้องเปลี่ยนเป็น Morning Star หรือไม่ก็มุรามาสะอยู่ดีครับ อู้ต่อมาครับ เป็นดาบ The Mencher เป็นดาบที่โกงที่สุดในเกมณตอนนี้ครับ <laughs> ผมไม่ได้อวยนะ แต่ว่ามันโกงจริง โดยที่จะให้พลังโจมตีถึง หนึ่งร้อย ให้ลด cooldown ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ และให้พลังชีวิตถึง ห้าร้อย ซึ่งสำหรับผมค่อนข้างดีครับ แต่ว่ามันเป็น carry อ่ะ เอ้ยแต่ว่ามันมี passive ก็คือลดความเสียหายที่ได้รับลง อันนี้เป็น active นะครับ ลดความเสียหายที่ได้รับลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมี passive ก็คือเมื่อเราใช้ skill ย้ำนะครับ ก็ใช้ skill ไม่ใช่ตีธรรมดา ถ้า skill โดนฮีโร่ที่โดนเนี่ยจะวิ่งช้าลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และมันจะสร้างความเสียหายลดลงอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าใช้ได้ครับ เอาไว้กันล้วงได้ดี สำหรับผมผมว่าออกได้นะครับ Shield of Loss Shield of Loss เป็นไอเทมสำหรับผมว่าเป็นไอเทมที่ค่อนข้างดีเลยครับ ให้เกราะเยอะมาก ให้พลังชีวิตเยอะมาก เป็นไอเทมที่ออกแล้วอึดมากๆครับ ค่อนข้างอึดเลยสำหรับผมออกได้ครับ เอาไว้กัน assassin ล้วงนะครับ แล้วก็เอาไว้กันแบบ แต่ส่วนใหญ่ carry มันไม่ค่อยโดนตีอะครับ คือมันต้องโดนตีก่อนด้วยแหละ มันถึงจะลดความเร็วการโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งส่วนใหญ่ carry มันไม่ค่อยออกไปให้ตีอยู่แล้วครับ ส่วนเกราะไฟนี่อย่าออกเลยครับ เกราะสะท้อนเนี่ยครับ เฮลกาเอทเหรอ เฮลกาเอทอยู่ในระดับออกได้นะครับ ออกได้ บางตัวอาจจะเน้นไขครับ มันเน้นไขได้ ข้อดีของมันก็คือทำให้เราวิ่งไวขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ และทำให้อีกฝั่งตัวคนที่โดนเราโจมตีนะครับ ลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความเร็วอะ แล้วก็จะมีถุงมือนะครับ ถุงมือก็คือเมื่อ เอช พี ต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะเพิ่มอัตราการดูดเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และได้รับโล่ แปดร้อย สำหรับผมอยู่ในระดับออกได้ครับ ไม่คุ้มขนาดนั้นครับ ถามว่าทำไมไม่คุ้มอ่ะเหรอ เพราะว่าเราต้องโดนตีถึง เอช พี ต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ Assassin มันกะเอาตายกันอยู่แล้วครับ เราไม่น่ามีสิทธิ์ได้ออกอยู่แล้วครับ ถ้าสมมติว่าเราโดนล้วง เพราะฉะนั้นสู้ออกแบบ The Dimension ดีกว่าครับ แถม cooldown ใน passive ค่อนข้างนานด้วยครับ หกสิบ วินาทีเลย เกือบเท่า Rock Shield แต่สำหรับผม Rock Shield มันใช้งานได้กว่าครับ เพราะฉะนั้นอาจจะอยู่ในระดับออกเลยครับ เอาไว้ในกรณีที่เราขายก่อเกิดสลับเคียวนะ เอาก่อเกิดก็ออกได้นะครับ ออกได้ทุกเกมเลยครับ อ๋อ อันนี้ผมอยู่ในระดับออกได้แต่เล่นค่อนข้างยากแล้วกันนะครับ เพราะว่า เอ่อ เราสามารถขายก่อเกิดสลับเป็น เอ่อ ถุงมือก็ได้ แล้วพอถุง passive ถุงมือเด้งปุ๊บก็ขาย แล้วก็ออก เอ่อ The Dimension แล้วก็กดปุ๊บ แล้วก็อาจจะออกซื้อเคียวหรือว่า Shield of Loss ต่อก็ได้ครับ มันค่อนข้างเลือกได้หลายทาง ส่วนอันนี้ก็อย่าออกเลยครับ เอาดูดเลือดมาดีกว่า จะได้ไม่ต้องกลับบ้านบ่อย แล้วก็ Odin View ก็ เอ่ออย่าหาออกเลยครับสำหรับผมนะ เพราะว่า Odin Will เป็นเซตไอเทมที่เราต้องโดนตีครับ แล้วต้องโดนตีถึง ห้า ทีเลยนะครับ กว่าจะ passive ทำงาน ซึ่งแน่นอนว่าไม่คุ้มอันนี้ก็ <laughs> อย่าออกเลยครับ ส่วนไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตามนะครับ คุณไม่ควรเล่น carry roam ครับ มันไร้สาระเกินไป ไอเทม roam มันจะไม่ครบเลยนะครับ แต่ช่างมันเถอะ มันไร้สาระเกินกว่าที่จะออกได้ครับ อย่าหาออกครับ ไม่ต้องออกครับ ไร้สาระเกินไป แล้วก็ไอเทมป่าด้วยครับ อันนี้คุณไม่ควรจะเล่น carry ป่านะครับ ถึงแม้ว่ามันจะมีบางกรณีที่น่าเล่นได้ แต่ว่าอย่าเล่นครับ อ๋อ แล้วก็รองเท้าเวทด้วย อันนี้สำหรับอีลินนะครับสำหรับอีลินเท่านั้น ตัวรองเท้าลด cooldown นี่สำหรับ carry บางตัวเท่านั้นครับ แล้วก็รองเท้าเกราะก็สำหรับ carry บางตัวเท่านั้นครับ รองเท้าเพิ่มความไวก็สำหรับ carry บางตัวเท่านั้นครับ แล้วก็เป็นดาบฟาร์มชิ้นสุดท้าย ซึ่งดาบฟาร์มชิ้นสุดท้ายอย่างที่ผมบอก carry ส่วนใหญ่เขาไม่เน้นฟาร์มกันอยู่แล้วครับ อาจจะอยู่ในระดับออกไม่น่าได้ครับ จบคลิปครับ <laughs> ทุกคนคิดว่า tierlist ผมเป็นยังไงบ้างครับ ก็เป็นความความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ไม่ว่ากันครับ ถูกผิดประการใดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าถูกแล้วก็ว่าไปตามถูกครับ ถ้าเราผิดแล้วก็พร้อมจะแก้ไขครับ สวัสดีครับ